ฮัลโหล ดูสิคะ นี่คืออะไร ฟินมากดูจากหน้าก็รู้เลย บุฟเฟ่ปูที่ห้างไดมารุนะคะ
ไดมาดูชั้น12เนาะ
นี่ ราคาประมาณ 2,000 เยนต่อคน 90 นาที
อืม อืม
บุฟเฟ่ ดูนะคะ จะสอนวิธีแกะปู
วันนี้น้องจะมาสาธิตการแกะปูแบบมืออาชีพ
ค่ะ อย่างเช่นนะคะ สมมติว่าเรามีแก้ก้านนี้
ค่ะ
คือเราจะจัดเราจะกินยังไง จะดูดก็ไม่สมควรใช่ไหมคะ เพราะเราอยู่ในห้าง
อือหือ ค่ะ
เขาเลยมีอุปกรณ์ให้เราจะสอนวิธีแกะแตะไปง่ายๆ
จ้า
จริงๆตัดไว้แล้วแหละ เดี๋ยวจะโชว์อันใหญ่ ตัดอย่างนี้นะคะ ตัดเฉียง ระวังกระเด็น
นั่นไง
ไปแล้วค่ะ
นั่นไง
อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน
ตกอยู่ในถ้วย
ให้เป็นทรงเดียวกัน ไม่ใช่สิ ต้องยังไงอ่ะ นี่ ให้เป็นองศาอย่างนี้ นี่ค่ะ มาเป็นนี้ละ
อีกด้านหนึ่งอะค่ะน้องออย
เสร็จปุ๊บ เหมือนกัน
อ๋อโอเค
ปุ๊บ เอาด้านที่ใหญ่กว่าลง เอาด้านเล็กขึ้นทุบค่ะ
อือหือ ว้า
ได้มาแล
ว้สุดยอดอะ
ว ก็จิ้มนะคะ
สังเกตนะคะ
แล้วก็กินนะคะ
<laughs> เป็นไงบ้างคะน้องออย
ดูจากหน้าก็น่าจะรู้นะคะ
ฟินนะคะ
แถมอันใหญ่อันนึงนะคะ เมื่อกี้ทำไว้
ค่ะ
อ้าว ไม่ออกทางไหนออกแล้วค่ะดึงเลยค่ะ
ออกแล้วค่ะออกแล้วค่ะ
ดึงไม่ออกค่ะ
ไม่ขายหน้าประชาชี โอ้โห
อันนี้แน่นหน่อยนะคะ
อย่างเทพ อย่างเทพอ่ะ
มันแน่นหน่อยอ่ะ ต้องตัด อ๋อ เพราะว่า ดึงผิดด้าน เอาด้านเล็ก
อ้าวเฮ้ย หวยออยโชว์เหนือวันเนี้ย
กินเลยแล้วกัน
จัดไปลูก ขอหน้าฟินด้วยค่ะ เอาแบบฟินฟินเลย
สงสารแฟนเพจจริงๆมาเห็นอีนี่กิน อีกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อื้อหือขอหน้าฟินหน่อยค่ะ
แทบจะเป็นเดินข้างๆเลย อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
ไปเถอะจะกินต่อละ ไปนะ บ๊ายบาย
บายบายจ้า